ที่สนามหนองเป็ดบ้านบึงชนางล่างดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระประธานกรรมการจัดการชลประทานอ่างเก็บคลองพระพุทธพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันต่อท่อน้ำดิบ ซึ่งได้รับการสนับสนุน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีทั้งนี้หลังจากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตร ผู้นำชุมชนได้ร่วมกันต่อสู้ในเรื่องคลองส่งน้ำอ่างคลองพระพุทธเฟสสาม ซึ่งได้แก้ไขหลังจากที่ผู้รับเหมาได้ถอ อิงงานโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ร่วมกับชลประทานจังหวัดได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาชั่วคราวทำให้เราเริ่มมีน้ำใช้ซึ่งสัตว์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือสนามหนองเป็ดบ้านบึงชนางล่างพื้นที่ ยี่สิบ ไร่โดยมีพี่น้องประชาชนมาใช้น้ำในสระนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งในวันนี้ทางผู้นำพื้นที่ได้ร่วมกับชาวบ้านจะทำการต่อท่อดึงน้ำมาจากคลองส่งน้ำชลประทานบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรมายังสระแห่งนี้ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ซึ่งมีพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนกว่า สี่พัน ไร่ที่จะได้รับประโยชน์
ชลประทานจังหวัดเนี่ยได้ช่วยกันแก้ไขปัญหา ชั่วคราว ตอนนี้เราเริ่มมีน้ำใช้ในขณะเดียวกันเนี่ยสระนี้เป็นสระใหญ่พื้นที่ ยี่สิบ ไร่นะครับ แล้วก็ประชาชนเนี่ยมาใช้น้ำ ศูนย์รวมในสระนี้เยอะมาก เราก็เดินท่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมอบให้มาเนี่ยเป็นระยะทางประมาณ สองกิโลนะครับ ประมาณ สองกิโล แล้วก็เพื่อจะน้ำมาใส่สระนี้ปล่อยในระบบ แรงโน้มถ่วงของโลก หรือชาวบ้านเรียกว่าการลักน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำมาใช้ใน ในเกษตรกรมาใส่สระนี้ แล้วเกษตรกรก็มา ตั้งเครื่องดูดกันไปนะครับ พื้นที่ที่ใช้ตรงนี้เนี่ยเฉพาะตรงนี้ที่ที่ทำพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ประมาณ สี่พันกว่าไร่นะครับ ประชาชนเนี่ยใช้ใช้เฉพาะตรงนี้ สี่พัน กว่าไร่นะครับ หลายหลายครอบครัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนอกเหนือจากที่ส่วนราชการเนี่ย เป็นคนดำเนินการให้อะ ความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาช่วยเหลือออกเงินกันได้เขาก็จะดำเนินการกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องฝากส่วนราชการในส่วนของกรมชลด้วยว่า สิ่งที่ผู้รับเหมาทิ้งงานเนี่ยทางตัวของท่านอธิบดีเองอ่ะต้องเร่งรัดเรื่องพวกนี้ ทั้งในแง่เร่งปฏิบัติ ทั้งในแง่กฎหมาย ทั้งในแง่ทุกเรื่อง ไม่งั้นมันจะเกิดผลเสียหายมาก เหนืออื่นใดต้องฝากสตงว่า สิ่งที่การประมูลรับเหมาเนี่ยสามร้อยยี่สิบกว่าล้านเนี่ย ผู้รับเหมาฟันงานทิ้งไปร้อยกว่าล้านเนี่ยแล้วบอกเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่ใช่ครับบางครั้งต้องพิจารณาดูครับอันนี้ห้าปีแล้วเนี่ยที่ทิ้งงานไปเนี่ยประชาชนเสียหายไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนั่นคือไม่ได้ใช้น้ำแล้วก็ไม่สามารถทำสวนลำไยออกนอกฤดูได้ รายได้เกษตรกรหายไปห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนี่ตีมูลค่าน้อยที่สุดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับอันนี้ต้องบอกว่าให้กลับไปเป็นข้อคิดด้วยเพราะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับร้อยกว่าล้านที่เงิน กลับคืนรัฐกับสิ่งที่เกษตรกรต้องสูญเสีย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ย มันต่างกันไหมนะครับอันนี้ฝากข้อคิดไว้ด้วยครับน้ำเนี่ยที่คลองส่งมาจากคลองส่งน้ำเนี่ยเราใช้ได้ปัจจุบันใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยผมคิดว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์น่าจะเรียบร้อยหมดเพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำที่รองรับน้ำที่ปล่อยจากคลองส่งน้ำเพื่อเข้าท่อนี้ อีกระบบหนึ่งนะครับ